สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับส่วนประกอบทั้งหมดที่อยู่ใน My Star Coffee กันนะคะ ในกลุ่มแรกนะคะ เรามารู้จักกับกลุ่มที่ช่วยดูแลในเรื่องของดวงตาและเป็นตัวที่ช่วยชะลอวัย หรือว่าเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสารสกัดของเบต้าแคโรทีนนะคะ ลูทีน วิตามิน A รวมไปจนถึงโกจิเบอรี่นะคะ ต้องบอกว่าทุกๆตัวเนี่ยเป็นตัวสำคัญที่ช่วยในเรื่องของการเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ และช่วยในเรื่องของการดูแลดวงตาของเราค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะ ยังมีอีกตัวหนึ่งที่ภูมิใจนำเสนอมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือสารสกัดจากแครอทค่ะ ในสารสกัดจากแครอทเนี่ยนะคะ อุดมไปด้วยเบต้าแคโรทีนค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ในแครอทเนี่ยนะคะ ก็ยังมีคอลลาเจนที่เป็นวีแกนคอลลาเจนอีกด้วยค่ะ นอกเหนือจากในเรื่องของการเป็นสารต้านอนุมูลอิสระช่วยเรื่องดวงตาแล้วก็ยังช่วยในเรื่องของผิวพรรณได้อีกด้วยค่ะ และกลุ่มต่อมานะคะ เป็นกลุ่มที่ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นภูมิคุ้มกันของเราให้กลับมาทำงานได้ตามปกติค่ะ นั่นก็คือสารสกัดจากพลูคาวนั่นเองค่ะ ไม่ต้องกังวลในเรื่องของรสชาติที่มีกลิ่นคาวนะคะ เพราะว่าเราสกัดเฉพาะสารสำคัญที่ดีๆมาแล้วนะคะ และก็ไม่มีกลิ่นคาวอย่างแน่นอนค่ะ รวมไปจนถึงสารสกัดจากเห็ดหลินจือนะคะ ตัวนี้ก็มีเบต้ากลูแคนค่ะ ที่ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นภูมิคุ้มกันของเราให้กลับมาทำงานได้ตามปกติค่ะ และสารสกัดตัวสุดท้ายนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงสมองและระบบประสาทนะคะ นั่นก็คือสารสกัดจากใบแปะก๊วยนั่นเองค่ะ ซึ่งทุกตัวนะคะถูกรวมมานะคะอยู่ใน My Star Coffee ค่ะ รับประทานวันละ 1 ซองได้เลยนะคะ และ 1 ซองเนี่ยนะคะ แคลอรี่ต่ำมากเพียงแค่ 60 กิโลแคลอรี่เท่านั้นเองค่ะ Low sugar No ไขมัน trans fat แล้วก็ 0% คอเลสเตอรอลค่ะ